คือถ้าชาวปกาเกอะญอไม่กินก็ถือว่า
คนปายอก็ไม่ค่อยยอมรับคนคนนั้นนะเหมือนดูถูกบรรพบุรุษ
และวันนี้อาหารที่เราจะมาทำถือว่าเป็นอาหารประจำของที่นี่ครับคือ
ตะพอเพาะ
ต่าพอเพาะนะฮะหรือข้าวเบ๊อะเรียบร้อยครับผมทำเองกินเองวันนี้เราทำต่าพอเพาะนะฮะฝีมือผมมาดูว่าจะเป็นยังไงไปกินเลย ว้าวผมบี้เดอะสกาครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับชนเผ่าปกาเกอะญอนะครับผมซึ่งวันนี้ฮะเรามาถึงที่นี่เรามาถ่ายคลิปที่นี่เราจำเป็นต้องมาเรียนรู้เรื่องอาหารที่นี่ครับผมกับชาวบ้านที่นี่ครับผมนะ
ครับผม
โอเคตอนนี้ผมอยู่กับน้องเมเมครับนี่เมเมสวัส่ดีครับ
นี สวัสดีครับ
น้องเมเมเป็นชาวปกาเกอะญอโดยแท้เลยใช่ปะ
ใช่
นี่โดยแท้เลยนะฮะทุกคนและวันนี้อาหารที่เราจะมาทำถือว่าเป็นอาหารประจำของที่นี่ครับนะฮะคือ
ตะพอเพาะ
ต่าพอเพาะนะฮะหรือถ้า search ใน YouTube หรืออื่นๆคนจะรู้จักในชื่อข้าวเบ๊อะนะฮะแต่ที่นี่คือต่าพอเพาะเราจะเรียกว่าต่าพอเพาะนะครับทุกคนโอเควันนี้ต่าพอเพาะส่วนผสมหลักหรือวัตถุดิบหลักวันนี้เราจะใช้นะ
ครับเบอร์
หางหวายกับปีกล้วยค่ะ
โอ้หางหวายกับปลีกล้วยโอเคครับก่อนอื่นต้องทำยังไงก่อน
เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่ๆไปตัดหวายก่อน
โอเคเดี๋ยวผมไปตัดหวายมาให้เดี๋ยวรอ
เพราะตอนนี้มีแค่ปีกล้วย
ปลีกล้วยข้าวนะเดี๋ยวผมไปเอาตัดหวายก่อนนะรอผมแป๊บนึงนะฮะโอเค
ค่ะ
ไปครับผม
แล้วต้องบอกว่าทำเองกินเองรอบนี้นะทุกคนมาทำไกลนะผมไม่ได้ใส่ชุดเชฟนะเพราะว่าเชฟ แบบปากกากยอนะครับทุกคนนี่ฮะเราจะมาล่าหวาย
โอ้ยหนาม
อุ้ยหนามเยอะ ล้อก่อนครับก่อนอื่น ล้อก่อนนะครับ ผมเอาต้นนี้แล้วกัน
เราเอาหนามออกอ่ะพี่
นิดนึงเผื่อโดนโอกาสโดนน้อยลงนะ ได้แล้วนี่โหของดีเลย
พี่ อ่อนๆเลยนะ
ใช่ให้ดู นะฮะเดี๋ยวเราสับอันนี้เป็นอันเล็กๆนะครับผม
โอเค
โอเคที่เราล้างนี่คือเพื่อแบบทำความสะอาดนะแล้วก็ลดความขมของมันถูกป่ะฮะ
ใช่
โอเคครับต่อไปให้ผมทำอะไรครับต่อไปขั้นตอน
เดี๋ยวพี่ๆตั้งหม้อก่อนเลยค่ะ
ตั้งหม้อโอเคครับตั้งไว้บนนี้ครับตั้งไม่ใช่ดิอ๋อตั้งบนไฟเจ
ไม่ใช่
นะฮะ เราใช้ไฟกี่องศาครับ
ไม่ใช่
เดี๋ยวใส่ข้าวสารเลย
ข้าวสารโอเคต้มข้าวสารนะฮะ
หัวปลีก่อนเลย
หัวปลีเอาเป็นทรงอะไรดีฮะ
เขาไม่ได้แกะสลักนะคะ
หัวใจเฮ้ยทันอ่ะทันอ่ะ
ทันมุกอยู่
อ่ะเดี๋ยวจะสอนนะ
ฮะเฮ้ยผิด ครับทำไงครับ เราจะเอาอะไรมาฮะ
เอาเนื้อข้างในที่อ่อนๆนะคะ แล้วก็เอา
ตีให้มันแตกเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วค่อยมีดซอย
ค่ะมีดซอยลงไป
ลองดู โอเค
พอแล้วค่ะ แล้วมีดซอย
อ่ะตำน้ำพริกนะครับตำน้ำพริกเราทำใส่อะไรยังไงบ้างฮะ
เดี๋ยวมันจะมีเกลือพริกกระเทียม
เกลือ พริกกระเทียม
อันนี้เม็ดผักชีแล้วก็นี่มะแขวน
มะแขวนโอเคใส่อะไรก่อนดีฮะ
ใส่เกลือก่อนค่ะ
เกลือหมดไหม
นิดเดียวนิดหน่อย
<laughs> กลัวเค็มกลัวเค็มตอนนี้นะ
ค่ะเม็ดผักชีแล้วก็มะ
ใส่ให้พี่เลยเดี๋ยวพี่ตำ โอเค มะแขวนใส่เข้าไปนะฮะตำประมาณนี้ก่อน อันนี้ใส่พริกไทยมะแขวนแล้วก็เกลือ
เม็ดผักชี
เม็ดผักชี มะแขวนเม็ดผักชีเกลือ กินมาวะ
กินผักชี
กินใช่
ไม่มีให้หน่อยเหรอ
ไม่
คุณมีเวลาเหลืออีกไม่มากนะครับ
โอเคครับเชฟ
โอเคได้ละกระเทียมกับพริกต่อ
โอเคครับใส่ลงมาเลยฮะ
กินเผ็ดไหมคะ
กินเผ็ดครับแต่เอาที่คนอื่นกินได้ด้วย
โอเค
ไงฝีมือตำได้ไหม
จับสั่งไม่โอเค
โอ้จับขา <laughs> โอเคครับเยี่ยมมากดีดีดี
พูดตรงพูดตรงดี
ต้องพูดตรงต้องพูดตรงอย่างเงี้ย
ถ้าแบบอวยหูคุณบี้ทำได้เก่งมาก
อันนี้อวยไม่ดีไม่ดีดีมากอย่างเงี้ยต้องอย่างนี้แหละ ไม่ดีก็บอกไม่ดี
เข่าสุดอยู่นะเมื่อกี้ อันนี้ถูกยังครับจับถูกยัง
ได้
อ๋อ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวของแตก
พอละ เดี๋ยวโคกแตกเดี๋ยวโคกแตกโอเค
มา
โอเค
นี่
เพื่อความหอม
เพื่อความหอมนะฮะเราใส่คนอ รสอะไรรสไก่รสหมู
ไก่
โหวันนี้เราใส่ไก่ใช่ไหม
ต้องรอให้เดือดก่อนแล้วก็ใส่ไก่
ยังไงต่อครับเชฟ
เดี๋ยวใส่ไก่ก่อนค่ะเพราะว่าน้ำเดือดละ
โอเคใส่ไก่นะครับเชฟ โอเคใส่ไก่แล้วครับ
ใส่หอมหวานค่ะ
ไหว เอาใส่หมดเลยนะ
เอ้ยจะกัด
โอเคนะครับ อันนี้เป็นหัวปลีครับ
โอเค
ใส่แล้วครับ เดี๋ยวต้องรอให้มัน ค่อยๆสุกค่อยๆอุ้ยเอาจริงๆมันก็แบบใส่ๆไปเรื่อยๆนะทุกคน ถ้าสมมุติแบบอย่างอื่นอีกอะเราทำเนี่ยถ้าเราไม่ใช้หวายเราใช้อย่างอื่นมันมีอะไรที่แบบ create ได้อีก
จะมีผักกาดค่ะยอดฟักทองผักกาดแห้งค่ะจริงๆได้หมดนะคะ
ผักกาด ได้หมดเลยนะแต่พอเพาะเรา
แตงกวาก็ได้ค่ะ
แตงกวาก็ได้
ใช่
เดี๋ยวระหว่างรอต้มนะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเรื่องเครื่องดนตรีนะทุกคนแต่ตอนนี้เราฟัง
อ่า
คน
ขับกล่อมก่อนน่าจะนานประมาณกี่นาที
ครึ่งชั่วโมงได้
ครึ่งชั่วโมงโอเคทุกคนนะฮะระหว่างนี้เราจะรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะเราจะไปคุยกันเรื่องเครื่องดนตรีประจำของชาวปกาเกอะญอนะครับผม
เออประจำนะ
ประจำนะประจำ
โอเคไม่ใช่
ขอล้างมือนะ
A few moments later.
นี่ผมต้องคนให้ทุกคนตอนนี้มันเริ่มเดือดเข้าที่ทุกคนแต่ต้องคนเรื่อยๆเพื่อให้หนึ่งคือให้มันแตกตัวแล้วก็ไม่นอนก้นถ้านอนก้นนานจะติดหม้อแล้วก็ไหม้นะทุกคนนี่เป็นการทำให้มันเริ่มเข้ากันพวกหัวปลีพวกข้าวพวกหวายมันจะยุ่ยขึ้นนะฮะทุกคนแล้วก็เนื้อก็จะเริ่มแบบอ่อนๆลงนะ คนมาครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคนนะฮะต่อไปเราต้องใส่พริกที่เราโขลกไว้อ่ะมาเมใส่เลยฮะ
ใส่พริก
ทำไมเราไม่ใส่ตั้งแต่แรกอ่ะทำไมต้องใส่ตอนนี้
เดี๋ยวมันเผ็ดไปอ่ะ
เคี่ยวนานเข้าเนื้อเกิน
ใช่
เดี๋ยวนั้นเข้าเนื้อเกิน
สีมันสวยด้วย <laughs> น่ากิน
สีมันสวยด้วยไม่งั้นมันจะ ดำๆนะพริก
ใช่
โอเคอันนี้ยกได้เลยปะ
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับพี่
ชิมไหมนะ ใส่เกลือเพิ่มไหม
ถ้ามันไม่เข้มข้นพอก็เติมเกลือใช่ไหม
ใช่ พี่ต้องชิมก่อน
เติมเกลือครับ
เอาเติมเนี่ย
ไม่ใช่
เกลือเค็มดีครับ
<laughs> เติม
โอเคค่ะ
เติมในหม้อ
อ๋อ
เติม
ค่อนข้างดี เติมอีกนิดนึง ผมว่าถ้าใครอยากได้เค็มกว่านี้ก็เติมมาเองแล้วกันนะครับผมว่ามันตอนนี้มันกำลังกลมกล่อมนะ แมงลักใบมะกรูดครับใส่ลงไปเลยฮะ เลเล เล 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 เล
ไหนลองเอาเสียงเนี่ยไป mix เป็นแบบให้เข้ากับยุคใหม่นะแนวป๊อปหน่อย
เล เล เลเล เฮ้ เย่ เล เล
อันนี้วางไว้
โอเคครับ
วางไว้ก็ได้ อดไม้อดกินนะ
ว้าว ต่าพอเพาะนะฮะ ทำเองกินเองฝีมือผมเอ็กเมเมครับนะฮะ ทำเองกินเองฝากติดตามเพจของเรานะฮะชื่อเพจอะไรเอ่ย
ค่ะเดี๋ยวฝากติดตามเพจดอยสีธารด้วยนะคะจะเล่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชุมชนอาหารแล้วก็การท่องเที่ยวอะค่ะ
นี่ฝากเข้าไปติดตามด้วย
ถามน้องเมย์ขึ้นชื่อเพจตรงไหนดีชี้เลย
ขึ้นชื่อเพจตรงไหน
เดี๋ยวขึ้นชื่อเพจตรงนี้
โอเค
ตรงนี้ตรงนี้โอเค
ได้ขึ้นแล้ว
นะฮะไปติดตามด้วยครับผม
เวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วพี่
เนี่ยสามารถเอาไปกินได้เลยครับผมไปเราไปกินกันดีกว่าครับผม
โอเค
เรียบร้อยครับผมทำเองกินเองวันนี้เราทำต่าพอเพาะนะฮะฝีมือผมมาดูว่าจะเป็นยังไงไปกินเลย ร้อน <laughs> เด็กๆกินเผ็ดได้หรือเปล่า นะฮะโอ้พี่ใส่ซะเยอะเลยนะฮะ
ได้
อร่อยครับ
อร่อยมากเลยครับ
ฮะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยครับ
โอ้โห นี่ฮะ
พี่จ้างมาปะเนี่ย
ไม่ได้จ้างมาของจริง ไม่อร่อยยังไงอ่ะเส้นไปด้วยรถแมคโครแล้วเมื่อเช้า นะฮะ นี่ฮะผมบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วคนทางบ้านก็สามารถทำตามได้นะกับเมนูต่าพอเพาะนะทุกคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมวันนี้ครับเราเที่ยวให้ดูรู้ให้ลึกสนุกทั่วไทยครับผมเราอยู่ที่ปกาเกอะญอครับ กับเมนูต่าพอเพาะครับหรือข้าวเบ๊อะนะจ๊ะ ร้อน
บิชต้า
มิสต้า
บิชต้านี่คืออร่อย
อร่อย